สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามบ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ย โดยพบพ่อกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะ โดยตัดภาพมาทางนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลุงบอยสั่งให้ลงน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ หาปูหาปลาขึ้นมาสู้กันกินเพิ่นว่า เออที่เธอ ไปพากัน เล่นน้ำบ่เนี่ย สบายดีเด้อเอ้ย สบายดีเด้อโอ้ย เย็นบ่ สบายดี สบายดีโอ้ ผู้นี้ เจ้าซื้อไหนก็ แฮปปี้ผู้นี้เด้ เอาละชุน บ่แล้ว เจ้านะซื้อไหนนะเจ้านะ จินจู <laughs> แล้วก็เอเชียพี่น้องเอ้ยสี่คนมานำเพิ่น โดยโดยขึ้นมาขึ้นมาอย่าพากันลงเลิกไล่น้ำเลิกได้นะ ขึ้นมาขึ้นมา
ตะวันตามนี้มันที่จะผ่านนั่น
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตะวันตามแม่น้ำเขาก็โยนแหทิ้งนั่น
น้ำเลิกได้ฮะ ขึ้นมาขึ้นมาพอลูกแปดกับพาลูกมาอาบน้ำพี่น้องเอ้ยห้อนแห้งเพิ่นว่า เห็น ซุมลุงลุงลง หวานแหเอาปลา เพิ่นก็พาลูกมาเล่นน้ำว่าสั่น โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับพี่นกสวัสดีครับพ่อน้องเทน ลงหวานแหเอาปลาพี่น้องเอ้ย ควันกุ้มบ่ สบายดีบ่ใคร สบายดีดูเอ้ย
น่าระยะจะมาอยู่ นั่นนั่นนั่น
สบายดีโอ้โหควันฟึดๆเลย ชนเบาพี่นก
นึกนั่นนั่นนั่น
ชนบ่ครับ
ชน
อ่ะค่อยค่อยๆลากมาครับค่อยๆลากมา ตัวใหญ่แล้วมั้งเนี่ยโอ้ยไฟฟึดๆเลย ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
เจ้ามันจะสมมติโคลนหนีหรือเปล่า
ครับ
มันตามงึกเดียวเองเมื่อกี้น่ะ
บริตามอีกแล้วบ่
อืม
สงสัยเสร็จนอนเผาแล้วเนี่ย
ใช่เปล่าตัวจะออกจากเผาสิ
ครับ สงสัยจะตีเผาหนี <laughs> ครับ
มีเผาหนีอ่ะ อืม
แม่นและมนโค้นนี้แหละ ขี้ตมหลาย
จริงด้วย ชนงึกเดียวเอง
ซอยม้อยเลย
อืม
ซอยม้อยพี่น้องเอ้ย เออเหยียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วงึกเดียว
เอาหุ่นปลานินใหญ่พี่น้องเอ้ยพูดเดี๋ยวนวดจันนวดจอยอีก
เข้าไปทางนู้นเฉยเลย
โอ้ไปเข้าของบ่อไข่เลยพี่น้องเอ้ยทั้งนั้น
ไม่เข้าทางผมเลย
ครับเบิ่งเบิ่งไปเอาน้ำบ่อไข่เด้อพี่นกปลดออกเด้อพี่นกเด้อ โอ้บ่อไข่มานรอบนี้พี่น้องเอ้ย แม่งป่านะโอ้
ขากันเชือกลาก ไหน
โอ้ปลานิลตัวใหญ่เนาะ โอ้พี่พี่น้องเอ้ย
บึ้ม
ปลานิลตัวใหญ่ปลานวลจันทร์อีก เพิ่นว่าให้เอาจากโลเด้เนาะ บ่พอน้องเทน
พอแล้วมั้งพอแล้ว
ผมว่าน่าจะพอแล้วแหละ ครับถ้าเอาเยอะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาแต่พอกินนะ
ครับ
เออก็
เดี๋ยวหมด
สำคัญที่ป่านี่
ทั้งเจ็บทั้งคัน
พอไม่พอได้ก็ประมาณไหม
บ่ได้
แมนเงียงคมเถอะได้
ว่าอะไร
ปลานิลนี่แหละ
ปลานิล
อ๋อมันตามเจ็บดีนะ
ครับโอ้โหเงียงเนี่ย แหลมจัด จึกจึกใส่แต่ละบาทนี่โอ้โห สะดุ้ง
แล้วแผนกวานใครแผนกทำก็ทำไปเด้อ ผมทำไม่เป็นนะ
ครับ
นี่ไงบาดาเป็นคนจัดการ
ครับ เชฟบ่เนี่ยนะ
ใช่
ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเนี่ย
นี่ตัวได้ป่า
พอมินี่เป็นเชฟเพิ่นวะ เอามองพออันนั้นยังบ่ได้เอาเมื่อบ่
ยัง
มองพอดีแท็กได้
ยังไม่ได้ทำให้เขา
อ๋อ
ชานมชานม
ยังไม่กล้า
ชานมอย่าเด้อลูก
ยังไม่กล้าเอาลงไปกำลังวุ่นวุ่นที่บ้านเลย
พูดอะไร ฮะ
พอลูกเป็ด
เขาไม่อยู่เขากำลังทำบ้านเขาเหรอ
ครับ เขากำลังวุ่นทำบ้านเขาเพิ่นว่าก็เลยบกล้านกล้าเอาไปให้
โอ้ยกินเอาฟองเต็มแหบึ้มเลย
อ้าวโดนอีกแล้วมั้งเนี่ย ฟองขี้ตมหรือเปล่า
อะไรนู่น
<laughs> ชนบ่
โอ้ตาแล้วของบ่าวดามานี่เสร็จแล้วนี่
ครับ
ลึกงั้นน่ะ
ครับ
นี่เรามันตื้นเกิน
เผาเติ้น ถ้าวันเสาร์บ่มีหญ้าบ่มีหยังบ่มีใบตองนะแม่นแหผมเลยได้เรื่อง เขาสอบสาวแหผมนะ
ใช่เขาไม่ชอบผู้ชาย
ครับเขาไม่ชอบผู้ชายนะกับสาวอย่างเดียวเลย
สาวอย่างเดียว
ครับ
นิ้วนัก
นั่นๆออกแล้วนะ
เอา
ขนาดคนแล้วนะ
ชนบ่
เอามั้ง
ออกแล้ว
เรียบร้อยอีกแล้ว
แล้วโดนอะไร ปลาหรือไม้อะไรเนี่ย
ยังยังต่ำอยู่บ่ อุ้ยอะไรอะ
อืมนี่แหละจริงด้วย
ปลาจีน นวลจันทร์บ่โอ้เอาเอาขนวลจันทร์นะ
ได้นี่พวกนี้ละมั้งที่ตามเมื่อกี้เนาะ
ครับ โอ้มันแรงดีนะเนี่ยปลานี่นะ
ชนนิดเดียวเลย
ครับมันชนโอ้โหตึกตึกตึกเลย
อืมพอแล้วนี่แหละสุดท้ายแล้ว
โอ้พอครับพอพอเอาตัวนี้แหละ
ถ้าจะว่าเอา
ตัวสุดท้ายแล้วครับ
แต่ว่าเราเดี๋ยวคุณกินไม่หมด
ครับ เดี๋ยวกินอันนี้ เอาไว้กินเทือหน้านะครับ
ครับเราจะเหลือกิน
เอาไว้กินหลายรอบ นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ปลาจีนใหญ่ก็ได้ด้วย ปลาพี่น้องเอ้ยมาดู บเริ่มเทิมเลย
แต่จะได้แต่เขาเลยเขาสั่งจะให้ทำอะไรก็
ครับ
จะย่างกันนะครับบ่าวทำให้เขาเลยนะ
อยากย่างอยากย่างกัน ได้ได้ครับ
นี่บอกนี่แค่นี้แหละปลานิลตัวใหญ่สุดแล้ว
ครับ
นี่มีแต่เท่านี้
ใหญ่สุดในสระ
ปล่อยลงหมองเลิกบ่ได้ป่ะเนี่ย
ครับเราล่าไปลงทางนู้นหมดแล้ว
ไปเอาลงน้องง่ายเบิดบ่
อืมลงทางนู้นหมด
โอ้ครับครับ
เกือบเท่าเกือบเท่าฝ่ามือนะ
โอ้ โอ้ทั้งหน้าพ่อลูกแปดพาลูกเล่นน้ำเลย โอ้
ใครเอาไม้ยูคามาวางสนุกเอาไว้นี่
ครับเต็มแหเลย
อืม
เฟี้ยง
ยะเลย
เฟี้ยงไว้ไกลๆเลยนะครับเดี๋ยว มันลมพัดปลิวลงมาอีก พอลูกแปดพา
ปกติก็ปลาจันทร์นี่เนาะ
เออแต่เก้าบ่ค่อยถือเด้
หรือมันร้อนแล้วมันลงไปนอนนอนที่ตมข้างล่าง
พอลูกแปดพาลูกมาเล่นน้ำสะ ไม่พี่น้องเอ้ยคลายร้อน
นั่นนั่นนั่น
ฮะตัวใหญ่ปะจักเอาล้างแหเด้อล้างแหเด้อ
อืมเราเห็นจะติดเลยเลยในงักเลย
ล้างแหมาเฮ็ดน้ำกันได้บ่ใครเอ้ย มาเฮ็ดช่วยกันได้เนี่ย
อืม ใครเซียนอ่ะเซียนปลาน่ะ
มาทำด้วยกันนะ
ใช่ผมทำไม่เป็นนะผมหวานผมเป็นอยู่
เอา พอน้องเทนเป็นหวานได้อยู่เพิ่นวะ
ถ้าถ้าหากินโอเค
ครับแต่ทำ
ทำเรื่อง ปลาแนวนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
งาบก้อยช่อยแซ่นี่
ครับไม่ถนัดเลยเลยครับ
ไม่ค่อยถนัดเนาะ
ครับ เพราะมันไม่ใช่แนว
ครับ ครับผมต้องพอน้องเทนต้องถนัดอาหารไทยพี่น้อง
ใช่ถ้าสองอย่างทำไม่ยากก็ทอดโอเคได้แบบนั้นนะ
ครับ
ได้แค่นั้นแหละ
ครับผม
ได้แล้วก้อยซอยแซ่เขาไม่เป็นหรอก
ครับ
ปลานิ่นต้องทอดเลยนะ
เนาะต้องทอดเนาะ
มาเกลือก็ได้เนี่ยมาเกลือย่างเนี่ย
ย่างมันได้กินกระสิ้นนั่นเดียวนั่นน่ะ
บอก
เมียนะ
ก็ได้กิน
เบิดจะได้เนี่ย
ทั้งหัวทั้งอะไรได้หมดเลย
มันจะกินหัวเนาะกินหัวกินอันนี้ด้วย
แล้วแต่ทำเลยตั้งตั้งแล้วทอด
บ้างบ้างบ้างแล้วก็หมักรสดีทอดเลย
ครับมารสดีทอดเลย
รับรองอร่อยแน่
เหมือนเหมือนปลาตะเพียนมันนั่นไม่เหลือที่ไหนทอดเนี่ย ไอ้ทอดก็ไม่เหลือไอ้
ย่าง
ไอ้ย่างก็ไม่เหลือมันนั่นน่ะเหลือแต่ย่างสองสามตัวมั้ง
เซต โอ
ไอ้ที่ผม้ทอดหายหมดเลย <laughs> จานหนึ่งมันนั่นน่ะ
ครับ แม่นครับบ้างบ้างบ้างแล้วก็ทอดเลยครับ
ครับที่ผมทอดมันนั่นน่ะ
อร่อยดี
หายหมดเลยที่ทอดนั่น
กินได้กินได้ทั้งก้างทั้งกระดูกนะ
ครับ
ครับถ้าเราทอดนะ
ที่ผมทอดประมาณพอจานหนึ่งหายหมดเลย
ถ้าเราย่างเนี่ยมัน มันอยากจะติดคอ
แป๊บเดียว อืม ทอดกระป๋องมันกินได้หมดไง
ไป ครับ
เออ
อ่า สาวเอื้อยมาเช็คดูแล้วเนี่ย นี่พอลูกแปดพาลูกเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยระวังหน่อยเด้อดินน้ำก็ได้เนาะ โอ้โทนี่ สบายดีสบายดี โอ้น้องยุกิมานำลังพี่น้องเอ้ย
แบบนี้แล้วถึงมันบ่จมให้เป็นเด้อ
คือบ่ลงเล่นน้ำ ฮะ บ่อยากลง โดย น้องยุกิพี่น้องเอ้ยโอ้โทนี่ลงกูเลย
มันจมไหนมันขึ้นน้ำนะ
ขึ้นมาขึ้นมามันเลิกนะ นี่ ขึ้นมาขึ้นมา
บอกว่าเหตุจะนำมาเดี๋ยวจมนะ
เด็กๆเล่นน้ำยังม่วนชื่นเลยพี่น้องเอ้ย
เอานั่นตื่นแล้ว
ใกล้อยากพ่อแล้วล่ะเพิ่นวะ เอาเพิ่มอีกจักหน่อย พี่น้องเอ้ย
เอา
จะได้เบา เบิ่งปลา
พ่อ บอดา
มาเช็คมึงดูพอแล้วบ่
บอดาบอดาบอดา
จ้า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  อ่าสวัสดีค่ะ
บอดา
จ้า
พ่อพ่อของมี่บอกว่าไม่ให้มี่เล่นแล้ว แต่ก็ยังเล่นอยู่
เออก็ยังเล่นอยู่เนาะไอ้มี่นี่เนาะ หลายเติบแล้วเป็นยังไง พอแล้วบ่โดยสบายดีไปเบิ่งดูว่า หลายเติบเลยละ
อาหารหมดเลยบอก
ครึ่งเลยละครึ่งคอนมีมีขึ้นมานะครับเด้อ ขึ้นมาขึ้นมาน้ำเลิกนะ
ยะ
เร็วเร็วเร็ว
คุณอ่านกินได้แล้ว
มาลงน้องนี่เลยเนี่ย พี่น้องเบิ่งสิลงไปอาบน้ำสระใหญ่ก่อนเท่ากันเลย
ฮะ
ไปไปแช่น้ำก่อน
อยากเล่นด้วยอ่ะ
อ้าว
แต่ไม่มีซูชิ
ไม่มีไม่ลงนะยาน
ลงได้แต่พอแถวขอบขอบตรงกระท่อม
จ้า ลงไม่ได้นะ หนูลงไม่ได้นะ
ชิโรชิลงเย็นๆบ่ได้เอ้ย
เป็นไง น้ำฮ้อนอย่าเผาขึ้นเด้อข่อยสิลงน้ำ <laughs> ลงอาบน้ำน้ำเบาดาวกันพี่น้องเลย คลายร้อน ใช้พอน้องมดได้สะ ฮ้อนบ่ลุง
ฮ้อนเอาฮ้อนต้องอาบอยู่พืช
ต้องลงน้ำพื้นพอ อ่าเท่าพี่น้องเลย ฮะ สาระคืออย่างไรสำนีก่อนเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสิลงอาบน้ำคลายฮ้อนก่อนพี่น้องเนาะมักอย่าลืมกดไลค์ถึกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี สบายด
โอ้ยอย่าลงีนะ ให้ปลาให้อาหารปลามันหรือยังอ่ะ